สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันนี้พามาตกปลา ตัวแรกค่ะ อับโบเร่ หนึ่งตัวนะคะ นี่ก็คือเห็นชัดไหมเนาะปลาอาโบเร่นะคะ คล้ายๆปลาหมอบ้านเรานะคะ หย่อนเบ็ดปุ๊บติดปั๊บ เราใช้เหยื่อไส้เดือนนะคะ ตัวที่สองค่ะอาโบเร่เหมือนกัน โอ๊ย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 หลุด ได้มาแล้วหลุด เหยื่อก็ไปด้วย วันเสาร์นะคะวันนี้ บ่ายวันเสาร์ค่ะ ประมาณบ่าย 3 โมง พอดีพาลูกชายมาเล่นน้ำกับเพื่อนนะคะ ก็เลยมาตกปลาอยู่อีกมุมหนึ่งของทะเลสาบ ช่วงรอลูกชายเล่นน้ำนะคะ โดนขโมยเหยื่อไปกินแล้ว รู้สึกวันนี้ปลาชอบกินเบ็ดนะวันนี้ วันนี้ปลาหิวนะคะวันนี้ แล้วก็ อากาศร้อนค่ะวันนี้ อุณหภูมิน่าจะประมาณ 20 องศา แล้วก็ลมพัดมาทางนี้นะคะ ลมพัดเข้าฝั่ง ปลาสงสัยจะมาตามลมนะเนี่ย เหยื่อไส้เดือนหลังบ้านนะคะ ตัวนึง ตัวที่3ค่ะ อับโบเร่เหมือนกัน นี่ เห็นไหมเนาะมืดจัง มืดจัง มืดจัง นี่นะคะ ปลาอับโบเร่สวยๆ อับโบเร่เป็นปลาธรรมชาตินะคะ ไซส์เขาจะไม่ใหญ่ เหมือนปลาเขาเรียกนะ ปลาช่อนป่า ปลาหมอ ปลาช่อนป่าบ้านเรานะคะ เขาจะไม่ใหญ่มาก แต่รสชาติอร่อยนะคะ ตามร้านอาหารก็ แพงมากนะคะ ปลาชนิดนี้ เพราะมันเป็นปลา ที่ไซส์ไม่ใหญ่นะคะ ไม่ค่อยมีขายด้วย หาซื้อไม่ค่อยจะมีค่ะ เอ๊ะ ไส้เดือนไปหลบซ่อนตัวอยู่ตรงไหนหมดเนี่ย ไอตอนขุดมารู้สึกเหมือนเยอะ พอตอนจะใช้แล้วหาไม่เจอ ตอนนี้เรามาอยู่ทะเลสาบใหม่นะคะทุกคน พอดีว่าลูกชายเล่นน้ำเสร็จแล้ว ไปรับลูกชายส่งลูกชายที่บ้านเสร็จแล้วก็มาตกอีกที่หนึ่งนะคะ ใกล้ๆหมู่บ้าน อากาศดีดีค่ะวันนี้ แดดออก อุณหภูมิประมาณ 20 องศานะคะ อย่างต่ำ 20 องศา เผลอๆอาจจะร้อนกว่านั้นนะคะ ในบ้านปลูกผักนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ถ้าไม่เปิดประตูหน้าต่างผักตายค่ะวันนี้ เราจะสาวเข้ามาเร็วนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าน้ำลึกหรือว่าตื้นนะคะ กลัวมันจะติด อ้าวติดแล้วนะ แถวนี้โอกาสติดสูงมากเลย โอกาสติดสูงมากเลย มันมีหญ้าเยอะอะโยนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คงต้องย้ายที่ ย้ายที่ค่ะ แถวนี้ขยะเยอะ เดี๋ยวติด ถ้าติดแล้วเนี่ยเราก็จะเสียเบ็ดไปอันนึงนะคะ เบ็ดอันนึงก็ ค่อนข้างแพงนะคะ ประมาณ 30 โครนอะไรอย่างเงี้ย ย้ายที่ค่ะ ย้ายที่โยน เดี๋ยวเราจะขยับไปแถวที่ ไปหามุมที่ไม่ค่อยมีหญ้าในน้ำนะคะ ลืมเอาไอ้นี่มา เดี๋ยวไปเอาตะข่ายมาด้วย เผื่อปลากินเบ็ด เผื่อปลากินเบ็ดค่ะ ถ้าตกด้วยการโยนเบ็ดแบบนี้เราก็จะมีสิทธิ์ได้ปลาตัวใหญ่นะคะ อาจจะมีสิทธิ์ได้ยัดด้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีนี้รู้สึกปลาไม่ค่อยชอบ เราลองหาสีอื่นดู เมื่อกี้ขับรถตามตูดหมามาตัวหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นหมาป่าหรือว่าหมาเลี้ยง เพราะว่า เขาไม่ยอมเข้าป่า เขาวิ่งมาตามถนนเนี่ยจนมาถึงสุดทางแล้วเขาก็หายเข้าไปในป่าเลย เดี๋ยวลองสีนี้ดูนะคะ สีทอง เผื่อปลาเขาจะชอบกว่าเนาะ การผูก ก็อาจจะต้องมีเทคนิคนิดนึงนะคะ ผูกไม่ถูกวิธี มันไม่แน่น ปลากินเบ็ดแล้วมันก็อาจจะหลุดได้ อันนี้ก็จำเข้ามาอีกทีนึงนะคะ ส่วนตัวก็ ไม่มีเทคนิคอะไรเป็นของตัวเอง เพราะว่า ตกเล่นๆ นี่ค่ะ สีนี้เราจะลองดูนะคะ เผื่อปลาจะกินเบ็ดดีกว่าเนาะ ติดหญ้าค่ะเพื่อน เสียดายอ่ะ เมื่อกี้เอาไส้เดือนทิ้งอ่ะ อุ้ยปลา ปลา ปลา ว้ายยังอุตส่าห์ได้อยู่ ได้ตัวเล็ก ได้ปลาโบเร่มาตัวหนึ่ง นี่ ปกติ ถ้าโยนเบ็ดแบบเนี้ย มันจะได้ปลาตัวใหญ่ แต่วันนี้ได้ปลาตัวเล็ก อะโบเร่ ตัวที่4ของวันนี้ค่ะ นี่ มองไม่เห็นเลย เห็นไหมเนาะ ไม่ชัดเลย นี่นะคะ อะโบเร่ สวยงามมากนะคะ คล้ายๆปลาช่อน ปลาหมอ นะคะ เขาจะไม่ใหญ่มากนะคะ เป็นปลาในธรรมชาติ นี่ค่ะ ปลาตัวที่4ของวันนี้ เมื่อกี้กำลังคิดอยู่ว่าไม่น่าทิ้งไส้เดือนเลย เพราะว่าตอนที่ไปรับลูกชายน่ะ ก็กะว่าคงจะไม่ได้ตกต่อแล้วแหละ ก็เลยเอาไส้เดือนเนี่ยโยนทิ้งหมดเลยค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องตกแบบโยนนะคะ เพราะว่าไส้เดือนเนี่ยมันใช้วิธีการจ่อมเอา แต่อันนี้ใช้วิธีการโยน เพราะว่าก็จะได้ปลาตัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ โยนมันโยนออกไปได้ไกลกว่า แล้วก็มีสิทธิ์ได้ปลาตัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็มีโอกาสว่าเบ็ดเนี่ยมันจะติดหญ้าติดขอนไม้ใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สูง บางทีอะเราหมุนเข้ามาช้าอย่างเงี้ย เบ็ดมันก็จมลงไปติดอยู่กับขอนไม้ใต้น้ำ ดึงไม่ขึ้นเราก็เสียเบ็ดไปเลย ได้มื้อนึงอยู่นะ น่าจะได้มื้อนึงอยู่นะ 4ตัว เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวดึงขึ้นมาครั้งนี้เสร็จเราก็จะแพ็คของกลับบ้านนะคะ อาจจะแวะเก็บผักติ้วแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะไปทำ ต้มส้มปลา นะคะ วันนี้ ปลาที่ตกมาได้นะคะ4ตัว วันหลังมาใหม่นะคะ อากาศดีแบบนี้ต้องออกมาอีกค่ะ เสียดายว่าทิ้งไส้เดือนไปแล้วไม่งั้นใช้วิธีจ่อมเอาเนี่ยมันจะได้เยอะกว่า ได้อโบเร่นะคะ ไปค่ะ กลับ4ตัววันนี้ ทะเลสาบแรกที่ลูกชายไปเล่นน้ำนะคะ อันนั้นได้3ตัว แล้วก็ทะเลสาบนี้1ตัวเป็น4ตัวนะคะ ตัวเล็กๆ วันนี้ก็จะเด็ดแต่ยอดสวยๆอ่อนๆไปใส่ต้มส้มปลานะคะ จะพยายามหายอดอ่อนนะคะ เวลาโดนความร้อนสุกแล้วความเปรี้ยวของเขาจะลดลงนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเก็บผักติ้วมาทำกับข้าวก็ เก็บเยอะๆนะคะ ถ้าต้องการจะทำเมนูสุก แต่ถ้ากินดิบก็ เปรี้ยวนะคะ ความเปรี้ยวของเขาก็เต็มที่เลย แต่ถ้าสุกแล้วเปรี้ยวจะลดลง จากที่ จากที่เคยใส่มะนาว1ลูก ก็อาจจะต้องใส่ผักติ้วสัก 2-3 กรัมอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะเปรี้ยว เท่าถึงนะคะ เท่ากันในระดับเดียวกัน อ่ะไปค่ะกลับ ไปทำต้มส้มปลา เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้ ออกมาตอนบ่าย 3หรือเปล่า บ่ายประมาณบ่าย 3พาลูกชายไปเล่นน้ำแล้วก็ตกปลารอแล้วก็ไปรับเขาแล้วก็ไปส่งเขาแล้วก็มาตกปลาต่อ เสร็จแล้วก็มาเก็บผักติ้ว ผักติ้วงามๆ จะทุ่มนึงแล้วค่ะเพื่อนๆ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลย อุณหภูมิก็ชิลๆค่ะประมาณ 20 องศา